สวัสดีครับแฟนคลับ เลขนำโชคนะครับสิบสองราศี ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับจาก YouTube ช่อง Nat Astro และ ช่องณัฐการนำโชคนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องใหม่ช่องณัฐการนำโชคนะครับ เพราะว่าช่อง Nat Astro เนี่ยถูกแบนมาสองปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปีที่บอกหวยคนถูกเยอะนะครับ ถูกสองตัวสามตัวกันอย่างละ สี่ห้างวดนะครับประมาณนี้ สองตัวก็ประมาณ เจ็ดแปด งวดครับ ก็ถูก คนร้องเรียน YouTube ไปเขาก็เลย ตัดสิทธิ์ไปหลายอย่างแล้วก็ปิดช่องเหมือนกับไม่ ปิดปิดโอกาสให้คนเข้ามาดูด้วยเหมือนปิดกั้นนะครับเพราะว่าคนเข้ามาดูน้อยมากนะ เมื่อก่อนเข้ามาดูเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้เข้ามาดูแค่หลักหลักร้อยหลักพันเองนะครับ เป็น เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดช่องใหม่ณัฐการนำโชคนะครับยังไงฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ หวยออกวันที่หนึ่งนะครับ อ๋อโทษทีวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตรงกับวันอังคารขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองปีฉลูนะครับ ช่วงนี้ ดาวดีนะครับดาวเสาร์ก็ยังเป็นมหาจักรอยู่นะครับเอาดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรนะครับ ดาวจันทร์ก็เป็นมหาจักรนะครับ ที่ราศีเมษ ดาวอาทิตย์ ย้ายจากราศีพิจิกเข้าราศีตุลเวลา สิบสี่จุดสองเจ็ด น.นะครับ ในวันนี้ดวงดาวก็ค่อนข้างจะโยกเกณฑ์ดีกันนะครับ ดาวทำมุมจตุโกณถึงกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในมุมที่ตึงเครียด ปะทะนะครับมุมเล็งนะ ก็ทำให้ชีวิต คนทั่วไปรู้สึกมีความตึงเครียดอึดอัดพอสมควรนะครับโดยเฉพาะราศีหลักๆราศีแม่ธาตุนะครับเมษกรกฎ ราศีตุลและมังกรนะครับอาจจะรู้สึกอึดอัด ปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องคู่จะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ คู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนนะ มีดาวทับดาวเล็งและทำมุมจตุโกณกันนะครับ เลขเด่นๆในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เลขสองนะครับเลขสองนี่เป็นมหาจักรก็ถือว่าเป็นเลขที่มีกำลังนะครับ เลขเจ็ดเป็นเกษตรนะครับ เจ็ดเป็นเกษตรเลขหกนะเลขหกเป็นมหาจักรนะ เลขห้าก็เด่นนะครับเพราะเลขห้าเป็นสีทางทักษานะครับ เลขสองเป็นกาลีนะเป็นมหาจักรเป็นกาลีนะครับ ส่วนราศีที่ โชคลาภโดดเด่นนะครับ ราศีโชคลาภโดดเด่นก็มีราศีมีนนะครับ ดาวจุลาภะสองดวงดาวพฤหัสจุลาภะด้วยนะครับถ้าดาวพฤหัสใครเป็นสีก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ และราศี พฤษภนะครับดาวจันทร์ อยู่ลาภะนะครับ แล้วก็ราศีมิถุนนะครับ ดาวดาวจันทร์ ราศีมิถุนดวงดาวยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับ ในมุมเล็งในมุมดาวอยู่ลาภะด้วยในเรือนปุตตะด้วยนะครับ มิถุนก็โดดเด่นนะครับ และราศีที่ เด่นที่สุดนะครับ นะมีดาวชุมนุมอยู่เรือนลาภะ มากที่สุดนะ แถมดาวลาภะมา ทับลัคนาในวัน ที่สิบหกเนี่ยนะครับ คือราศีธนูนะครับนะดาวพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะทับลัคนานะ ดาวเจ้าเรือนลัคนาก็ไปอยู่กระดุมพระแปลว่าการเงินการทองก็ยังดีอยู่นะครับ หาเงินเก่งนะครับคิดแต่เรื่องหาเงินนะครับช่วงนี้ แถมดาวอังคารกับดาวพุธยังอยู่เรือนลาภะนะครับนะ มีดาวอยู่ปุตตะด้วยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะโชคดีกว่าทุกราศีทีเดียวนะครับ โอเคนี่คือ ตัวเลขสิบสองราศีนะครับนะ ไปดูตัวสรุป สรุปตามนี้นะครับมาดูงวดที่แล้วนะครับมางวดที่แล้วก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับ มันข้างล่างให้ห้าเก้าออกเก้าห้านะครับ แล้วก็ราศีมังกรนะครับเข้าสามเจ็ดตรงๆนะครับ ให้แค่สองตัวนะครับมังกรสามห้ากับสามเจ็ด ไปเข้าสามเจ็ดนะครับนี่แหละบางทีไม่เข้าตัวสรุปก็มาเข้าตัว สิบสองราศีนะครับ บางทีก็เข้าสามตัวตรงในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่เข้าเข้าบ่อยมากนะครับ ประมาณ เข้าสามตัวตรงประมาณห้างวดนะครับ ก็ ปีนั้นก็เลยทำให้ YouTube ถูกแบนไปนะครับ ยังไงฝากช่วยกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะครับณัฐการนำโชคนะครับ เลขก็มีหลายตัวนะครับเลขเด่นๆนะครับคู่เด่นก็หนึ่งกับสามนะครับ เด่นหนึ่ง สาม เจ็ด เก้าเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่เด่นนะครับ อาจจะมาทั้งสามตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วนข้างล่างเลขที่เด่นๆก็มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ จับประกบได้เลยนะครับหรือจะเล่น โต๊ดอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกราศีทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปนะครับสวัสดีครับ